สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าเนาะค่ะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียน สมุทรสาครในงวดวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเลขของเซียนเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จะไม่เบิ่งนะคะงวดที่ผ่านมา เลขที่เซียนเฮาจัดคู่ให้นะคะ บ่ผิดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังคือเก่านะคะท่านผู้ชม เลขของเซียนที่เขาจังๆมาตรงๆเนาะค่ะ น้อยแรกคือน้อยพิเศษเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขที่ออก คือ สามหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะคะเลขหนึ่งตัวนี้ เลขวิ่งเลขแลนแตกเทิงบนเทิงล่างนะคะ เลขจับคู่ตรงๆนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าของเซียนนะคะ เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมากะปังคือเก่านะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เลขของเซียนนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมเลขที่ออกคือเก้าสองเนาะค่ะเลขที่เซียนจัดคู่ให้เฉียดแต้มเดียวนะคะสำหรับเลข เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าตัวนี้นะคะ เป็นที่น่าเสียดายคักอีหลีนะคะท่านผู้ชมลาวพัฒนาเล่าเฉียดไปนะคะแต่ว่าฮานอยของเซียนกะมาเต็มๆเข้าเต็มๆคือเก่านะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ได้เลิกดีอีกแล้วนะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็ให้ซีแฟนช่องเฮา ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเนาะค่ะถ้าโดนใจอีหลีจังจัดเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าบ่โดนบ่มัก กะผ่านเนาะค่ะเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยเกษียณ งวดนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันนะคะสูตรหวยเราฮานอยเราในงวดวันพุธที่สิบแปดเกษียณ
ครับ
หลังจากงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาก็เฉียดไปแต้มเดียวนะคะเซียนเลขออกเก้าสองเนาะเซียนให้
ครับ ครับ
เซียนเน้นให้เลยหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมา ก็แต่ว่า หวยฮานอยของเซียนก็เข้าจริงจังเหมือนเดิมนะคะเซียน สำหรับ งวดนี้นะคะ
ครับ
ก็ลุ้นแนวทางกับเซียนใหม่นะคะคนไหนได้โชคก็ยินดีด้วยนะเซียนเนาะ สำหรับงวดนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียน
ครับ
เข้าเรื่องที่เลขวิ่งกันเลยค่ะงวดนี้
ครับ
ค่ะ
วิ่งหก
แป๊บหนึ่งนะคะ วิ่งไปที่หกค่ะ เดี๋ยว
วิ่งแปด
มีแปดค่ะ
มี สอง
ค่ะ แล้วก็มีสองนะคะ สามตัวนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ
จับคู่ก็มี หกแปด
จับคู่มีหกแปดค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะเซียน
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
แปดหนึ่ง
มีแปดหนึ่งค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
ครับ
ค่ะหกชุดหกหางนะคะเซียน
ครับ
แล้วก็สามตัวค่ะเซียน
สามตัว สี่หกศูนย์
สามตัวมีสี่หกศูนย์ค่ะ
แล้วก็ เจ็ดแปดสอง
แล้วก็เจ็ด แปดสองค่ะเซียน
สองแปดสาม
แล้วก็ สองแปดสามค่ะ
ครับ
ให้สามชุดสามหางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ งวดนี้เป็นงวดวันพุธ เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเราค่ะเซียน เลขวิ่งเลขวินเซียนจะให้สามตัวมีหก
ครับ
แปดแล้วก็สองนะคะ เลขจับคู่ได้หกชุดหกหาง
ครับ
มีหกแปด หกเก้า หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามถูกต้องไหมคะเซียน ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลขสามตัวให้สามชุดสามหางคือสี่หกศูนย์ เจ็ดแปดสองแล้วก็สองแปดสามถูกต้องนะคะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
เงิน แปดหกเออหกแปด
เน้นไปที่หกแปดค่ะเซียน
หกศูนย์
แล้วก็หกศูนย์ค่ะ
แปดสอง
แล้วก็แปดสองค่ะ
ครับ
เน้นไปที่สามชุดสามหางนะคะ คือหกแปด
ครับ
หกศูนย์แล้วก็แปดสองถูกต้องนะคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวเน้นไปที่ตัวไหนคะเซียน
ครับตัวเน้นสี่หกศูนย์
สามตัวฟันไปที่สี่หกศูนย์ค่ะ
แล้วก็ เจ็ดแปดสอง
แล้วก็เจ็ดแปดสองค่ะ
ครับ
เน้นให้สองชุดของหางนะคะเซียน แล้วก็
ครับ
เซียนคะเลขวิ่งมีตัวเด่นไหมคะ หรือชอบเท่ากัน เลขวิ่งเลขวิน
เลขหกครับ
เด่นไปที่หกนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะเซียน ฟันไปที่หกตัวเดียวเน้นๆค่ะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดวันพุธที่สิบแปดก็ขอให้เลขเซียนเรากลับเข้ามาแตกรัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับสูตรหวยรายวันท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะเซียนอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะในวันนี้
ครับขอ เอฟ ซี ของช่องแพรพารวยซกซกหมานหมานเฮงเฮงปังปังนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยนะคะขอให้เลขแตกปังๆเข้ารัวๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินเสียงที่เซียนสมุทรสาคร confirm แล้วนะคะ งวดนี้สูตรหวยรายวันนะคะเซียนเฮากะ confirm ให้ หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้เซียนจัดให้เลขวิ่งเลขแลนนะคะหกแปดสองนะคะฟันไปที่หกเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะเลขจับคู่เซียนก็จัดให้หกชุดหกหางนะคะคือหกแปด หกเก้า หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามนะคะเส้นสมมติเท่าเน้นให้สามชุดสามหาง คือหกแปด แปดสองแล้วก็หกศูนย์เน้นๆนะคะสำหรับเลขวิ่งเอ้ยสำหรับ เลขเด่นเพิ่นนะคะท่านผู้ชมสามชุดสามหางเน้นๆนะคะ เลขสามตัวเซียนจัดให้สองชุดสองหาง คือสี่หกศูนย์ เจ็ดแปดสองแล้วก็สองแปดสามนะคะเส้นสมมติเท่าเน้นให้สองชุดสองหางคือสี่หกศูนย์กับเจ็ดแปดสองนะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรหวยรายวันของเซียนสมุทรงวดวันพุธที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับสูตรหวยรายวันนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ